ตอนนี้นะคะ ลูกพีชก็ได้มาอยู่ที่วัดหมอกจำแป่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในประเพณีถวายข้าวมธุปายาสนะคะ ซึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่ของชาวไทยใหญ่ ซึ่งชาวไทยใหญ่ในหมู่บ้านหมอกจำแป่เขาก็จัดขึ้นทุกปี เพื่ออนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมให้อยู่สืบคู่ลูกหลานต่อไปนะคะ และบรรยากาศภายในงานนั้นมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวตามลูกพีชไปดูกันเลยค่ะ
ห้าปี ที่ไต้เฮาเสียแดนเมือง เคยหุ่งเฮืองคุ้มค่าน้อยอยู่สุขสบาย หนุ่มแก่งตา ได้สร้างสาบ้านเมืองไว้ให้ มาที่จากไกล ไต้เสียดายเด้
ห้าโมง พ่อใหญ่ สิเข้าเมือ สิเข้าเมืออยู่จักหน่อย เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว ด้านประเพณีวัฒนธรรม เทศกาลทางวัฒนธรรมของชุมชน งานประเพณีถวายข้าวมธุปายาส ณ วัดหมอกจำแป่ ตำบลหมอกจำแป่ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ภายใต้โครงการพัฒนากลุ่มท่องเที่ยวอารยธรรมล้านนา และกลุ่มชาติพันธุ์ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยนายญาณทัศน์ สิริวัฒน์ วัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน กล่าวรายงานต่อนายศิริวัฒน์ บุปผาเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประธานในพิธีเปิดกิจกรรม โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนในชุมชนบ้านหมอกจำแป่เข้าร่วมกิจกรรม ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ข้าวมธุปายาสปรากฏในพุทธประวัติ ตอนนางสุชาดาถวายอาหารมื้อสุดท้าย แด่พระโพธิสัตว์เจ้าชายสิทธัตถะ ก่อนที่พระองค์จะทรงตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ณ ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ในราตรีวันสิบห้าค่ำ เดือนวิสาขะ เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่แล้ว มธุปายาสเป็นภาษาบาลี แปลว่า ข้าวหุงด้วยน้ำนมใส่น้ำผึ้ง
ท่านรองคะ ท่านรองมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับประเพณีนี้คะ
ครับก็ในการ ประเพณีของไทยใหญ่ในการถวายข้าวมธุปายาส ถือว่าน่าชื่นชมที่ได้ช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงาม อีกทั้งยังเป็นสืบสานประเพณีที่มีอย่างยาวนาน นอกจากนี้ยังให้อนุชนรุ่นหลังนะครับได้ ได้เห็นนะครับวิถีชีวิต ที่ดั้งเดิมของเราและสิ่งดีๆของเรา
ประเพณีต่างซอมต่อหลง ซึ่งหมายถึงการถวายข้าวมธุปายาส หรือประเพณีต่างข้าวพระเจ้าหลวง เป็นการถวายข้าวแด่พระพุทธเจ้าเพื่อเป็นพุทธบูชา ประเพณีต่างซอมต่อหลงจะทำขึ้นในช่วงก่อนวันออกพรรษา และการจัดงานจะอยู่ในช่วงของวันพระ ซึ่งจะใช้ระยะเวลาในการจัดงานแต่ละครั้งจำนวนสองวัน
ซึ่งตรงนี้ประเพณีนี้ นะก็เป็นประเพณีที่ เป็นการอะไรได้แสดงออกในเรื่องของความ เป็นหนึ่งเดียวในเรื่องของความสามัคคีการรวมตัวกันและในเรื่องของศรัทธานะที่ยิ่งใหญ่เพราะว่าการมาทำบุญเนี่ยต้องตื่นแต่เช้ามืดแล้วมาด้วยแรงศรัทธาและก็สิ่งของที่นำมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการทำต้นเทียนนะที่ใช้เรื่องของศิลปะวัฒนธรรมและก็ในเรื่องของแกะสลักผลไม้เรื่องของอะไรซึ่งซึ่งเป็นเรื่องของของจิตศรัทธานะที่ที่อ่าแล้วก็มีความตั้งใจแน่วแน่ นอกจากนี้ยังได้เห็นเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมที่ละเอียดอ่อนนะฮะแล้วก็การแต่งกายซึ่งในงานเนี้ยการถวายข้าวมธุปายาสเนี่ยเราจะเห็นการแต่งกายของชาวไทยใหญ่นะตั้งแต่เด็กเล็กไปจนถึงผู้เฒ่าผู้แก่ นะก็ถือว่าเป็นความงดงามสวยงดงามมากนะทางวัฒนธรรมก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้เข้ามาช่วยสนับสนุนในเรื่องของการที่จะอนุรักษ์ฟื้นฟูนะสิ่งที่ประเพณีที่ดีงามตรงนี้เอาไว้ครับผม
ยังไงประเพณีเราก็ดั้งเดิมเราก็อนุรักษ์มาแล้วตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้วนะคะ ยังไงเราก็ต้องสืบสานต่อไปเพื่อจะช่วยลูกช่วยหลานเพื่อลูกหลานของเราจะได้สืบทอดต่อไปนะคะ
การจัดกิจกรรมประเพณีต่างซอมต่อหลงในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟูและสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีวิถีชีวิตของชาติพันธุ์ไทยใหญ่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่มีอัตลักษณ์อันทรงคุณค่าและเสน่ห์ที่โดดเด่นเอื้อต่อการพัฒนาและสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับพื้นที่ได้ ตลอดจนเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับนักท่องเที่ยวได้เดินทางมาสัมผัสขนบธรรมเนียมประเพณีประวัติศาสตร์วิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยใหญ่และผลิตภัณฑ์ของชุมชนหมอกจำแป่ ดินแดนแห่งดอกลั่นทมหรือดอกลีลาวดีซึ่งเป็นชื่อของหมู่บ้านหมอกจำแป่ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายเพื่อสนับสนุนส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวอันจะเป็นการสร้างรายได้เสริมให้กับคนในชุมชนเพิ่มมากขึ้น
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับประเพณีถวายข้าวมธุปายาสที่ชุมชนบ้านหมอกจำแป่ลูกพีชก็หวังว่าประเพณีนี้จะอยู่คู่กับชุมชนบ้านหมอกจำแป่ไปอีกยาวนานนะคะสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอนขอขอบคุณคนในชุมชนบ้านหมอกจำแป่และพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ